สวัสดีครับ ในคลิปนี้สิพามาเพาะเมล็ดกัญชาครับ สำหรับพันธุ์ที่ใช้เพาะนะครับสิเป็นหางกระรอกภูพานนะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อมาจากเน็ตครับ เม็ดละจักบาท เม็ดละ2 บาทครับ ครับผมสิเพาะแบบใส่สูตร เขาเอิ้นว่าแช่น้ำนะครับ หรือว่าเป็นการอบก่อนนะครับ เพราะว่าบ่ทันมั่นใจว่าถ้าเกิดเฮาสิเอาลงดินเลย โดยที่บ่แช่น้ำมันจะเกิดบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็น 2 วิธีนะครับ คืออุปกรณ์ก็สิมีเนี่ยครับ ทิชชู่แค่นี้ครับ แล้วก็พวกกล่องที่มันปิดสูญญากาศได้นะครับ ลำดับแรกนะครับก็สิเอาทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่พับนะครับ แล้วก็เอาวางลงไปในกล่องก่อนนะครับ ก็ใส่ประมาณ 2-3 แผ่นก็ได้ครับ แล้วก็เอาฟอกกี้ฉีดน้ำนะครับ ให้มันเป็นสเปรย์ให้พอเปียกๆครับ หลังจากนั้นเราก็มาแกะเม็ดกัญชานะครับ ใส่ในตัวที่ทิชชู่ที่เราพรมน้ำไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ใส่ 32 เม็ดนะครับ เพราะว่าหลุมเพาะผมมีอยู่ 32 หลุมครับ หลังจากที่ได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะครับ ก็โรยลงเลย หลังจากนั้นก็เอาทิชชู่นะครับโปะลงทับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พรมน้ำคือเก่าครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ 3 มื้อกว่าๆแล้วนะครับ <laughs> เกือบแม่นลืมครับ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนะครับว่าเม็ดกัญชามันงอกคักปานใด อุ้ย <laughs> บางเม็ดก็งอกครับโพด บางเม็ดก็บ่ทันงอกนะครับ เดี๋ยวเม็ดที่มันงอกแล้วผมจะเอาลงในถาดเพาะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเม็ดใดงอกบ่ทันดี ผมก็สิอบต่อไปเรื่อยนะครับ ก็สิเอาลงไอ้หลุมละต้นนะครับ สำหรับตรงดิน ไอ้ดินเพาะนี่นะครับ ผมสิใส่แกลบหมักรองทางล่างนะครับ ตรงนี้แกลบหมักแล้วนะครับ หมักเรียบร้อยแล้ว ผสมกับดินหน่อยๆนะครับ แล้วก็สิเอาไอ้ตัวนี้เป็นขุยบักพร้าวกับดินปลูกนะครับ สิมาไอ้กลบทางเทิงอีกรอบหนึ่งนะครับ แกลบบักพร้าวนี่ให้แช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วก็ล้างเอาพวกไอ้สารที่มันเฮ็ดให้ไอ้การยับยั้งการเจริญเติบโตของรากเนี่ย ล้างมันออกก่อนนะครับ เอาแตะรากมันลงนะครับ เดี๋ยวส่วนไหนที่นั่นก็ให้มันโผล่พ้นดิน เดี๋ยวผมก็สิเอาลงหลุมเพาะเฉพาะไอ้ต้นที่มันงอกก่อนนะครับก็มาจัดเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ขุยบักพร้าวนะครับรองลงไปนะครับบ่ต้องกดนะครับ คือวางไว้ซื่อๆถ้าว่าทับรากก่อนให้พอให้มันอยู่ซื่อนะครับ เดี๋ยวไอ้สี่หลุมนี้นะครับ ผมสิเอาแบบเม็ดนะครับ ก็คือหยอดลงเลย โดยที่เราบ่ต้องแช่น้ำคือจั่งพวกนี้นะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิเกิดบ่นะครับ หลังจากที่ผ่านไป 5 มื้อนะครับ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือที่ผมได้เอา แช่กับกระดาษทิชชู่แล้วก็ให้มันงอกรากแล้วครับ แล้วก็ค่อยเอา มาลงตัวนี้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ครับ 4 เม็ดเนี่ย 1 2 3 4เนี่ย ก็คือผมปลูกแบบเม็ดนะครับ ปลูกแบบเม็ดที่ว่าเอาเม็ดมันลงไปเลยนะครับ แล้วก็บ่ต้อง แช่นะครับ เกิดครบทุกเม็ดครับ มันกำลังจะเกิดขึ้นกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือเม็ดที่ มันงอกช้านะครับที่เอาไปแช่น้ำแล้วก็งอกช้านะครับก็ผมก็เพิ่งลงมื้อวานนะครับ มันก็เพิ่งงอกนะครับ ส่วนไอ้ฝั่งนี้ก็ เอาเม็ดลงคือกันครับ เอาเม็ดลงเพียวๆนะครับ ก็ สรุปแล้วก็เกิดทุกแบบนะครับ <laughs> แต่ว่าไอ้เม็ดที่ผมเอาแช่น้ำก่อนนะครับแช่สำลีก่อนเนี่ยมันสิมีฝ่ออยู่ประมาณ 4-5 เม็ดนะครับ ก็คือที่บ่เกิดเลยนะครับบ่แตกรากออกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอายุประมาณสรุปแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 มื้อนะครับ ทั้งแบบที่ว่าลงดินเลยแล้วก็แบบที่ แช่กระดาษทิชชู่แล้วก็อบไปก่อนนะครับ สำหรับไอ้ท่านใดที่บ่เคยเพาะกัญชานะครับก็ลองเฮ็ดแบบผมเบิ่งก็ได้นะครับเฮ็ดแบบทั้งสองสูตรนะครับเฮ็ดแบบ เอาลงดินเลย หรือว่าสิเอาแช่ น้ำก่อนแช่กระดาษทิชชู่ก่อนให้แตกรากก่อนจั่งค่อย เอามาเพาะลง ถาดเพาะอีกรอบนึงก็ได้ครับ เรื่องของดินปลูกอะใส่ ขุยบักพร้าวนะครับ แล้วก็ ผสมกับ พวกแกลบหมักพวกนี้นะครับ แกลบหมักขี้งัวนะครับ แต่ว่าต้องหมักให้มันเซาฮ้อนก่อนนะครับ เพราะว่าต้องให้หมักให้ได้ที่ก่อน บ่จำเป็นต้องไปใส่พีทมอสนำคือเขาก็ได้ครับ เพราะว่าเฮาเพาะกัญชาแบบว่าเพื่อสุขภาพนะครับ บ่ได้เพาะพวกสายพันธุ์ที่มันมีราคาแพงนะครับ ไอ้สามต้นนี้ก็เพาะไว้โดนแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาลงหลุมเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ กัญชาเป็นพืชมักแสงแดดนะครับ ถ้าเกิดมันแสงหน่อยปานใดต้นมันก็สิยืดสูงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามให้มันถืกแสงแดด เอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับ สำหรับคลิปการปลูกกัญชาก็เพาะเมล็ดกัญชาก็เดี๋ยวผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ